เริ่มเลยครับ
อ่ามารวมรวม เอาไม้มาด้วยครับไม้ใครมาเอาเอาเข้ามา มามา
เอาลูกไว้กู
อ่ารวมครับรวม
เดี๋ยว มันปล่อยความหอมเนี่ย
อ่าทั้งหมดนั่ง
เริ่มขอของแรกเลย
เดี๋ยว
นั่งไหนวะ
แล้วก็จะเป็น
อ่า อ่านักเรียนฟังครับอาจากการที่เราได้ฝึกปฏิบัติกันเราเจอปัญหาอะไรบ้างในตัวเราเอง
ยังไม่ชิน
เป็นไงบ้างครับ
จำเลยยังไม่ชิน
ตียังไม่ถูก
อ่าตียังไม่ถูก อะไรครับ
ตีแรงเกินไป
ตีแรงเกินไปอะไรอีก
ตีเบาเกินไป
จับไม้ผิด
จับ
ไม่วิธี
จับไม้ผิด มีอะไรครับมีอะไรไหม
ท้าทายครับ
อ่า
ไอ้นี่นี่
อันแรกคืออะไรนะครับการที่เราไม่เคยชินใช่ไหมครับอ่า ทีนี้การไม่เคยชินเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงเลยเพราะว่า เวลาเรา อ่า ตกเนี่ย ถ้าหากว่าคนที่เคยตกมันจะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติคนที่ไม่เคยตกก็จะไปแค่แขน ไปแค่แขนไปแค่มือ ถ้าไปแค่แขนไปแค่มือมันมันตกไม่ได้ครับมันจะไปมั่วเลยบางทีก็ขึ้นบนบางทีก็ออกข้างแต่ถ้าเราหากว่าเราไปทั้งตัวทั้งหัวไหล่ มันจะเป็นวงสวิงมันมันคล้ายๆเหมือนการตกเนี่ยคล้ายๆเหมือนการเล่นกอล์ฟ เล่นกอล์ฟเวลานักกอล์ฟเนี่ยเขาก็จะ มีวงสวิงของเขาอ่าปิงปองการตกก็ต้องมีวงสวิงของตัวของมันเอง ทีนี้ การจับไม้ก็สำคัญนักเรียนจับแบบนี้นักเรียนจะตกยังไง มันจะไปพลิกไม้ยังไงได้ เพราะฉะนั้นจับไม้จับให้ถูกและยืนให้ถูก หากว่าเรายืนแบบนี้ เราข้างที่เราถนัดเข้าหาโต๊ะถ้าเราจะตบ โฟร์แฮนด์เราตบได้ไหมตบหน้ามือ ตบได้ไหมครับ ตบหน้ามือ
ได้
เนี่ยถ้าหากว่าเราหันข้างถนัดตบได้ไหม
ไม่ได้
ตบไม่ได้นะครับนอกจากเราถ้าหากว่าเราหันข้างถนัดเราถึงจะเป็นหลังมือ
แต่
อ่าแต่ถ้าหากว่าเนี่ยสมมติว่าเราเราต้องพร้อมเนี่ยสมมติลูกมาเนี่ยเรา สมมติเรายืนเนี่ยตีโต้กันลูกมาปุ๊บเราต้องพร้อมหมุนให้ทันแล้วก็ตีให้ทันมันจังหวะต้องเร็วครับบางทีที่ครูให้ฝึกไหวพริบก็คือเวลาเราจะได้คิดให้เร็วเวลาลูกมาจะตบเราต้องหันให้เร็วจะตบให้เร็วอ่าถ้าบางคนคนที่สมองช้ากว่าจะจะคิดกว่าจะเอี้ยวกว่าจะตบก็ไม่ทัน ทีนี้แบ็คแฮนด์กัน แบ็คแฮนด์เนี่ยเวลาเรายืนเนี่ยเวลาเราจะแบ็คแฮนด์เราต้องหมุนให้ทันเราจะต้องวิเคราะห์ให้ทันว่าลูกนี้มันตบได้ไหมอ่าตบหลังมือได้ไหมตบหน้ามือได้ไหมอ่าต้องมันจะคือ ความคิดเราครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องออกมาประมาณสามช็อตอ่าเช่นว่าเรา เสิร์ฟเข้าไปเขาโต้กลับมาเนี่ย เราจะตบได้ไหม ตบแบบไหนอ่าเขาโต้กลับมาปุ๊บ เราจะตบแบบไหนอ่าถ้าตบแบบนี้ตบไม่ได้ตบแบบไหนถึงจะตบได้ที่ให้ฝึกนี่แหละครับฝึกไหวพริบ มันสำคัญคนเล่นปิงปองไหวพริบก็สำคัญต้องตัดสินใจให้เร็วว่า มันจะตบทางไหนเป็นหน้ามือหรือหลังมือ แล้วก็มีอะไรครับ อ่าปัญหาของนักเรียน อ่ามีอะไรอีก พลิกไม้ ก็บอกว่าเวลาตบเนี่ยเราต้องคว่ำไม้นี่ คว่ำไม้แล้วลูกมันจะลง ลูกมันจะโค้งลงฮุบฮุบลงแต่ถ้านักเรียนเปิดไม้ก็เรียกว่าเปิดไม้เวลาตบลูกก็ ออกไปข้างนอก อ่า
อืม เวลาตี
หน้ามือเหมือนกัน เวลาตีนี่นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ปุ๊บนี่จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นลักษณะนี้เมื่อไหร่ลูกไป ออกทันทีตกไม่ได้ออกทันทีก็เป็นลักษณะนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ส่วนถ้าคนเก่งแล้วเนี่ยเขาก็ปึ๊บปึ๊บเลยแต่ถ้าตกไม่แรงก็ต้องเอี้ยวไปทั้งตัว เพราะฉะนั้นการที่เราจะจับไม้ได้ลักษณะนี้ต้องจับให้ถูกถ้าจับไม้ไม่ถูกมันก็จะจับไม่ได้ ทีนี้ถ้ายืนนักเรียนจะต้องขยับ การยืนก็สำคัญตบอย่างนี้ต้องยืนแบบนี้ตบนี้ต้องยืนอย่างนี้ถ้าตบนี้ยืนอย่างนี้ก็โอ้ไปไม่ได้ครับถ้าจะตบนี้ยืนอย่างนี้อ่ายืนยืนมั่วยืนอย่างนี้ไปไม่ได้ และทีนี้ อยากยืนขาตายคนที่เล่นอ่าปิงปองเก่งนะครับเขาจะขยับตลอดเวลา อ่า ลองสังเกตว่าการขยับตลอดเวลาเนี่ยเพื่อหาจังหวะให้ตัวเอง อ่าทีนี้นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่
อ่ามีอะไรสงสัยไหม
ไม่
ไม่ครับ
ครับตอนนี้สั่งไม่ได้เลย
อ่าไม่สงสัยนี่คือตัวเองไม่เก่งเลยใช่ไหมเนี่ยถึงไม่สงสัย
ครับ
ยังไม่เก่ง
ใช่ครับ
ยัง
ครับ
ยังเก่งครับ
ไม่เก่งครับแต่
ทีนี้นักเรียนจะทำยังไงให้ตัวเองเล่นตกได้
ฝึกซ้อมบ้าง
ฝึกซ้อม
อืมฝึกซ้อมถ้าหากว่ากลับบ้านไปนะครับอ่านักเรียนก็ฝึกวงสวิง
ให้กล้ามเนื้อมันชิน
ฝึก ฝึกเออฝึก ถ้านักเรียน
ลม
แรกๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอ่ายตกเลยก็ได้ฝึกวงสวิงก่อน
ลม
อืมวงสวิงฝึกให้มันเคยชินแล้วก็จะตีได้ครูฝึกแรกๆครูก็หัดทำก่อน ทำให้มันชินพอมันชินแล้วปุ๊บเราก็จะตกได้เอง อืม อ่ะ ทีนี้ ครูก็จะมอบหมายให้นักเรียนสำหรับคนที่ ยัง ตบไม่ได้เลย คนที่ยัง หรือว่าคนที่ยังตบก็ยัง ตบห้าลูกเนี่ยลงแค่สามลูกเนี่ย ปกติตบห้าลูกมันควรที่จะลงสี่ถึงห้าลูกนะครับเพราะว่า เพื่อนโยนให้เนี่ยถือว่าง่ายต่อการตบนะเวลาแต่เวลาแข่งจริงเนี่ยเขาไม่ได้ลูกไม่ได้โด่งนี่นะลูกมันจะเลียดไปนะครับลูกมันจะเลียดไปกับพื้นเลยอันนั้นตบยากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ คนที่ยังตบไม่เป็นนะครับนักเรียนต้องต้องหาเวลาว่างมาฝึก ต้องฝึกนะครับไม่ฝึกนักเรียนก็ จะตีไม่เป็นอยู่แบบนี้ อ่า อ่าทีนี้ เวลาอ่าใครที่จะ อ่าเวลานักเรียนไปฝึกเองเนี่ยถ้าสงสัยว่าตัวเอง ตีไม่ได้ก็ตีเลยมันเป็นเพราะอะไรก็มาปรึกษาครูมาถามครูครูจะสอนให้นะครับ อ่า อ่าทั้งหมดตรง อ่าตรงเดี๋ยวเลิกแล้วให้นักเรียนเอาไม้ไปเก็บใส่ ใส่ปลอกมันไว้ให้ดีๆ อ่าใส่ปลอกไว้ให้ดีๆนะครับ
ลงหน้า
อ่าเข้าแถวให้ตรงครับ เก็บให้เรียบร้อย อ่าทั้งหมดนิ่ง อ่าอาจารย์บอก
ทั้งหมดความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู อ่า